นับเป็นปีที่สองแล้วที่โครงการสื่อสารสุขภาวะของคนชายขอบ ได้นำสื่อมวลชนเข้าไปสำรวจสภาพปัญหาของชุมชนชายขอบต่างๆทั่วประเทศ เพื่อนำข้อเท็จจริงจากพื้นที่ออกมาสื่อสารกับสังคมส่วนกลางผ่านพื้นที่สื่อต่างๆ ด้วยความมุ่งหวังให้ข้อเท็จจริงที่ถูกนำเสนอผ่านข่าวและสกู๊ปนั้น เป็นแรงพลังขับเคลื่อนให้เกิดการแก้ปัญหาหรือการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น โครงการจึงได้จัดทริปชวนสื่อมวลชนที่สนใจร่วมกันลงพื้นที่ไปสำรวจประเด็นปัญหาของผู้คนตัวเล็กตัวน้อยในพื้นที่ต่างๆประมาณเดือนละหนึ่งครั้ง และยังได้ชักชวนนักวิชาการ กรรมการปฏิรูป และกรรมการสมัชชาปฏิรูป นักพัฒนา รวมถึงผู้บริหารหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมเข้าพื้นที่ด้วย เพื่อให้การตรวจสอบข้อเท็จจริงครบถ้วนสมบูรณ์ที่สุด เริ่มทริปแรกประมาณเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สื่อมวลชนกว่า สิบ สำนัก ได้ขึ้นเรือสำรวจอ่าวตัวกอ หรืออ่าวไทยชั้นใน เพื่อสะท้อนความอุดมสมบูรณ์ของท้องทะเล และสืบค้นข้อเท็จจริงต่อนโยบายโครงการถมทะเลสร้างเมืองใหม่ ที่กำลังเป็นประเด็นในขณะนั้น และถือว่าขัดแย้งกับวิถีชุมชนและธรรมชาติรอบอ่าวตัวกอ
ว่านี่เป็นทะเลหน้าบ้านคุณด้วยหรือเปล่า ตรงนั้นเนี่ยไอ้ตรงนั้นเนี่ยมันคือต้องต้องทำความเข้าใจกันตั้งแต่ต้นว่าชาวบ้านเราใช้ที่นี่เราก็คิดว่านี่หน้าบ้านเราเราอุตส่าห์ดูแลรักษามาตั้งแต่ปู่ย่าตายายต่างๆแล้วขี้แกมาจากไหนก็ไม่รู้สามวันห้าวันกวาดเกลี้ยงเต้เพียงแต่ว่าถ้าเกิดไปมองไอ้สามวันห้าวันก็บอกว่า ไอ้เงินดูแลรักษา กรมทชเข้าเงินหลวงเอาเงินภาษีหลวงไม่ได้เอาภาษีชาวบ้านนั่นหน่อยเอาภาษีทุกคนในประเทศไทยเพราะฉะนั้นของตรงนี้ก็ต้องเป็นส่วนกลางเพราะฉะนั้นตรงนั้นเนี่ยคือมันเป็นแนวความคิดที่มันจะขัดกันไปขัดกันมานะฮะ
การนะฮะก็คือมาลงพื้นที่มาดูแล้วก็มารับรู้ หลาย ๆ เรื่อง ทั้งเป็นเรื่องของของปัญหาหรือเรื่องของวิถีชีวิต จริง ๆ ผมรู้สึกว่าอ่ามันมีอะไรที่น่าสนใจหลายอย่าง นะฮะมีอะไรที่น่าสนใจไม่ว่าเป็นวิถีชีวิตของเขาเอง หรือแม้กระทั่งปัญหา ซึ่งอาจจะเป็นปัญหาที่ไม่ไม่ไม่ได้รู้สึกว่าเป็นวงกว้างมาก ๆ แต่ว่าผมว่ามันเป็นปัญหาเป็นเรื่องของคนเฉพาะพื้นที่ แต่ก็เป็นปัญหาที่น่าสนใจ เพราะปัญหานี้ผมว่ามันเกิดได้กับกับทุกพื้นที่เกิดได้กับทุกคน หรือแม้กระทั่งบางทีก็อาจจะเกิดกับเราก็ได้
จากนั้นในปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เกิดมหาอุทกภัยขึ้นในพื้นที่ภาคกลาง สื่อมวลชนส่วนใหญ่ได้ทุ่มสรรพกำลังรายงานความเสียหายในภาคเศรษฐกิจ และลุ้นระทึกกับมวลน้ำเป็นหลัก ทว่าท่ามกลางกระแสน้ำ ยังมีแรงงานจำนวนมากกำลังได้รับความเดือดร้อน แต่เสียงของพวกเขากลับไปไม่ถึง และไม่สามารถตะโกนให้ใครได้ยินได้ โครงการจึงได้ตัดสินใจชวนสื่อมวลชน ลงไปเจาะประเด็นแรงงานหลายแสนคน ในพื้นที่นิคมอุตสาหกรรมย่านอยุธยา และปทุมธานี ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมใหญ่ จนทำให้ฝ่ายที่เกี่ยวข้องได้ตระหนักต่อปัญหา และนำไปก่อรูปเป็นนโยบายแก้ปัญหาต่อไป
ของบางปะอินตัวเลขกลมๆทั้งหมดเนี่ย
เออ
หลักน่าจะหกหกหมื่นกว่า
อ๋อหกหมื่นกว่า
ค่ะที่เป็นเป็นพนักงานในระบบแล้วก็มันจะมีพวก ที่เป็นซับอีกเยอะฉะนั้นบางซับบางส่วนเราไม่สามารถเช็คได้นะคะพี่เพราะว่าบางโรงงานก็ใช้ซับแบบค่อนข้างซับซ้อน อ่าผ่านกันมาหลายหลาย
บริษัทยาเยอะไหมในบางปะอินอ่ะ
ในบางปะอินมีบริษัทผลิตยาจริงๆอยู่ประมาณสามบริษัทค่ะ
ดนตรีนะครับบรรเลงให้ ให้คลายความเครียดลงบ้างสักนิดหน่อยก็ยังดี
ต่อมา โครงการได้ชวนสื่อมวลชนลงพื้นที่ต่อเนื่องในประเด็นที่เกี่ยวกับน้ำท่วม โดยขึ้นไปสำรวจต้นน้ำในภาคเหนือ จุดแรกที่อำเภอฮอด จังหวัดเชียงใหม่ ชุมชนเหนือเขื่อนภูมิพลประสบภาวะแห้งแล้ง และน้ำท่วมตลอดทั้งปีต่อเนื่องหลายสิบปีมาแล้ว และที่จังหวัดน่านได้มีการจัดการน้ำด้วยภูมิปัญญาท้องถิ่น ชาวบ้านร่วมกันสร้างฝายอายุนับร้อยปีเพื่อบริหารน้ำในชุมชน รวมทั้งได้จัดงานธรรมยาตราเพื่อแม่น้ำโขง ซึ่งชาวบ้านริมน้ำโขงลุกขึ้นมาปกป้องพิทักษ์แม่น้ำของพวกเขา ข่าวสารจากการลงพื้นที่ได้อธิบายเรื่องราวที่เกี่ยวกับการจัดการน้ำอย่างคึกคัก
เสียหายกับผลปั่นครัวพืชผลกับที่เราปลูกครับ เทียบยะไร่หนึ่งจะได้ห้าหกเจ็ดพันเนี่ยมันกลับมาได้นะค่าชดเชยค่าน้ำท่วมยังยังปลูกที่แล้วเนาะ ค่างานก็ได้ได้ไร่ละสามพันกว่าบาทไปเลย ก็ก็นาข้าวนี่หมูนะผมไม่ได้นาข้าวเนี่ยผมของผมนี่เป็นเสียหรอก
ก็ขาดทุนกันไปภัยที่ท่วม
ก็ขาดทุนไปแต่ว่ายังได้คืนน้อยๆอีก <laughs> ไม่ได้คืนนัก
คือครั้งครั้งแรกตอนที่เจอผลกระทบจากเขื่อนเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยเจ็ด ณ ปัจจุบัน ล่าสุดพศสองพันห้าร้อยสี่ที่ผ่านมาเนี่ย ชุมชนอ่อนแออีกรอบหนึ่งคือพอน้ำท่วมเนี่ยบริเวณอันนี้เนี่ยพื้นที่ทางการเกษตรมันทำอะไรไม่ได้ ชน กลุ่มหนึ่ง ไปทำการประมงนะก็เป็นกลุ่มเล็กๆประมาณสักสิบเปอร์เซ็นต์ของชุมชนทำประมงและอีกส่วนหนึ่งเนี่ย ไม่มีอาชีพที่จะต้องทำแล้วมีอย่างเดียวคือขายแรงงาน
เอาไม้เขาตีเอาอย่างเขาตีแล้วก็ใจซ้ายเขาทับก่อน ใจซ้ายเขาทับทับเสร็จแล้วก็ไม่ตี ไม่สูงมากกับน้ำกับเขาลำเหยียง ถ้ามาเขาลำเหยียงพอแล้วเขาก็ยุด ปีหน้ามันน้ำแห้งเขาก็ตีเขาเนี่ย แต่ละปีละปีครับต้องช่วยมันจะน้อยจะน้อย
สิ่งสำคัญที่สุดนะก็คือเรื่องทรัพยากร เรื่องดินเรื่องน้ำเรื่องป่าโดยเฉพาะลุ่มน้ำโขงซึ่งเป็นลุ่มน้ำสำคัญเนี่ยอาเซียนก็ต้องตระหนัก ถึงความสำคัญของแม่น้ำโขงว่า เป็นแม่น้ำที่มีประโยชน์และให้คุณกับคนลุ่มน้ำโขงได้กินได้อยู่ได้ใช้ซึ่งอันนี้ก็คือเป้าหมายของเราที่เราพยายามจะให้สาธารณะได้รับรู้จากงานที่เรา ทำก็คือเรื่องธรรมยาตราเพื่อแม่น้ำโขงก็เจ็ดร้อยห้าสิบปีเมืองเชียงราย
ต้นเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า คณะสื่อมวลชนได้เดินทางเข้าไปในพื้นที่ผืนป่าตะวันตก อำเภออุ้มผาง จังหวัดตาก เพื่อสำรวจพื้นที่ต้นน้ำสำคัญของแม่น้ำแม่กลอง แม่น้ำท่าจีน แม่น้ำสะแกกรัง ซึ่งเป็นพื้นที่ป่าเขาที่มีกลุ่มชาติพันธุ์อาศัยอยู่ โดยมีวิถีชีวิตและวัฒนธรรมดั้งเดิมเหนียวแน่น ซึ่งที่บ้านหมอทะ อำเภออุ้มผาง คณะได้เข้าร่วมพิธีเจดีย์ ลัทธิกะเหรี่ยงฤาษี อันเป็นพิธีกรรมโบราณของคนปกากยอ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงวิถีชีวิตที่มีความสัมพันธ์พึ่งพิงกับธรรมชาติและสายน้ำ จากนั้นได้เข้าร่วมงานเวทีภูมินิเวศ ป่าตะวันตกอุ้มผางจัดการตนเอง ซึ่งจัดโดยประชาคมอุ้มผางและเครือข่ายพันธมิตร สื่อมวลชนได้นำข้อเท็จจริงที่ได้จากการเดินทางครั้งนี้ สื่อสารต่อสังคมไทยให้เข้าใจถึงวิถีชีวิตของผู้คนต้นน้ำ เพื่อนำไปสู่ทิศทางนโยบาย หรือการจัดการพื้นที่อุ้มผางที่คำนึงถึงทุกชีวิต ต่อเนื่องในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า คณะสื่อมวลชนได้ไปร่วมงานวันคนเฒ่าไร้สัญชาติ บนดอยแม่สลองจังหวัดเชียงราย ซึ่งจัดขึ้นเป็นปีแรก โดยมีชาวบ้านกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ อาทิ ลีซู อาข่า ลาหู่ ม้ง เมี่ยน จีนยูนาน ไทลื้อ ลาวอพยพ ไทยใหญ่ จำนวนหลายร้อยคนมาร่วมงาน ซึ่งมีคณะกรรมาธิการวุฒิสภาเข้าร่วมสังเกตการเก็บข้อมูลด้วย โดยผู้เฒ่าได้ลุกขึ้นมาแสดงความในใจที่ต้องตกอยู่ในสภาวะการไร้สัญชาติไทย จึงเท่ากับการไร้สิทธิใดๆ รวมถึงสวัสดิการและการช่วยเหลือดูแลจากรัฐ ผู้เฒ่าเหล่านี้ได้พยายามดำเนินการเพื่อเข้าถึงสิทธิของตนเอง ตามที่ควรจะได้รับ แต่หลายสิบปีที่ผ่านมา พวกเขาก็ยังไม่ได้รับการจัดการที่ถูกต้อง
ก็เรียนว่าเมื่อก่อนเนี่ย ในสังคมเราเนี่ยเราอยู่กันได้โดยไม่ต้องมีบัตรอะ เมื่อก่อนความเป็น ความเป็นชาติเนี่ยมันไม่ได้มีต้องไม่ต้องมีขอบเขตไม่ต้องมีบริเวณชัดเจนแบบนี้ แล้วยิ่งมาสมัยปัจจุบัน เรามีสิทธิต่างๆเนี่ยท่านมีสองเรื่องนะปัญหาของท่านเนี่ยหนึ่งเรื่องสถานะ ท่านไม่มีสถานะทางทะเบียนท่านก็เลยไม่มีสิทธิ์ ท่านมีสองเรื่องนะฮะอยู่ในอยู่ในตัวคนเดียวกัน
คือประเด็นปัญหาเรื่อง สัญชาตินะฮะ คือ คือเรื่องนี้เนี่ยมันก็มีการติดตามเนาะมีการ มาติดตามแล้วก็เข้าถึงทางฝ่ายปกครองเนาะแต่ขณะเดียวกันมันก็ยังแก้ไม่หมดนะฮะอย่างวันนี้กรรมาธิการได้ลงมาถึงพื้นที่นะคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีมาก ที่รับรู้ประเด็นปัญหาของชาวบ้านโดยแท้จริง
ตัวผู้เฒ่าเองเนี่ย รู้สึกถึงความจำเป็นที่จะต้อง มีสถานะทางกฎหมายแล้วเพราะว่าในอดีตเนี่ยแกไม่เคยคิดว่าแกต้องการสิ่งใดเพราะว่าแก่แล้วแล้วก็ไม่เดินทางออกนอกหมู่บ้านแต่เมื่อกฎหมายทุกฉบับที่เกี่ยวกับสวัสดิการสังคมไม่ว่าจะเป็นด้านสุขภาพด้านเบี้ยผู้สูงอายุเนี่ยล้วนแต่ระบุว่าต้องมีสัญชาติไทย
นอกจากนี้ยังมีทริปย่อยๆ ที่ได้ชักชวนสื่อมวลชนและผู้เกี่ยวข้องร่วมเดินทางไปหาข้อเท็จจริงออกมานำเสนอ เช่น งานวันเด็กสองฝั่งโขงที่บ้านตามุย อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี การลงพื้นที่ลุ่มแม่น้ำสาละวิน เป็นต้น มุมมองต่างๆที่ได้เห็น ได้ยิน จากพื้นที่ทั้งหมด สื่อมวลชนได้ร่วมกันสะท้อนผ่านพื้นที่ข่าวต่างๆ ทั้งหนังสือพิมพ์ วิทยุ โทรทัศน์ และเว็บไซต์ ซึ่งรูปแบบการชักชวนกันลงไปในพื้นที่ นอกจากนักข่าวสามารถกำหนดประเด็นและทิศทางของการสื่อสารได้แล้ว ยังเป็นการเปิดพื้นที่ข่าวให้แก่คนชายข่าว หรือคนชายขอบเหล่านี้ได้มีสิทธิ์มีเสียงสะท้อนออกสู่สังคม เพื่อกระตุ้นให้ปัญหาต่างๆ ได้รับการแก้ไข นับว่าเป็นเรื่องที่ท้าทายต่อวิชาชีพสื่อมวลชนไทยเป็นอย่างมาก การเลือกให้คุณค่าแก่ประเด็นข่าวชายขอบ ซึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับนักข่าวไทยที่ต้องทำงานภายใต้ปัจจัยที่จำกัด โดยเฉพาะในสถานการณ์สื่อเมืองไทยในปัจจุบัน